ลูกค้าจะซื้อก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าเราเข้าใจเขา ไม่ใช่พยายามให้เขาเข้าใจเราครับ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าลูกค้าจะซื้อสินค้าก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคนขายเนี่ยพยายามที่จะเข้าใจปัญหาเขา พยายามที่จะเข้าใจเขา พยายามที่จะเข้าใจเรื่องราวของเขา เมื่อไหร่ก็ตามฮะที่เราพูดถึงปัญหาเขาได้เท่ากับหรือดีกว่า เราอธิบายปัญหาเขาได้ดีกว่านะฮะที่เขาเจอเนี่ยเขาอาจจะอยากซื้อสินค้ากับเราฮะเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราอ่ะต้องมีทางแก้ปัญหาให้เขาแน่นอน พี่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหมครับ พี่เคยมีปัญหาแบบนี้ใช่ไหมฮะโหเนี่ยยิ่งพูดยิ่งโดนเลยมันก็รู้สึกว่าใช่ เขาก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะเข้าใจเขาครับ แล้วเขาก็จะพร้อมซื้อครับ แต่ไม่ใช่ว่าพยายามทำให้ลูกค้าเข้าใจเราครับ ลองดูนู่นนี่สิครับ เรามี product อย่างงู้นครับ เรามี product อย่างนี้ครับ อันเนี้ยคือการพยายามดึงให้ลูกค้าเข้ามาเข้าใจเราครับจำไว้นะฮะลูกค้าจะซื้อก็ต่อเมื่อนะฮะคุณทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาอย่างเต็มที่เลย หากคุณอยากได้เทคนิคแบบนี้เพิ่มเติมนะครับผม คุณสามารถติดตามได้ที่เพจได้ที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับ และสามารถกดติดตามได้ที่ Line @mastertony ได้เช่นกันครับ ทุกๆวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ